มันมีอายุการใช้งานแล้วไม่รู้ด้วย เจ้าของรถหลาย ๆ คนไม่รู้ ผมเคยเจอรั่ว แล้วลูกค้าไม่ได้มองเกจความร้อน ขับไปปุ๊บ heat ดับ ดับเสร็จ สตาร์ทขึ้นน้ำพุ่ง สรุปคันนั้นฝาสูบแตก ฝาสูบแตกเพราะอะไหล่แค่ตัวละ 20 บาท คิดดู มันทำมาทำไม สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ รถก็หนีไม่พ้นอาการน้ำอีกแล้ว D-Max คันนี้แก้น้ำไป2รอบแล้ว เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนท่อน้ำทั้งระบบ คราวที่แล้วเปลี่ยนท่อข้างบนนี้ นี่นะ มารั่วฝั่งนี้อีกฝั่งใต้ท่อไอดีรั่วในจุดที่โคตรแคบเลยต้องรื้อท่อร่วมไอดีออกนะครับวันนี้ตัดปัญหาเลยลูกค้าสั่งยกใหม่หมดเลยนะเพราะว่ารำคาญมาซ่อม2รอบแล้วพอซ่อมไปปุ๊บวัน2วันรั่วอีกเพราะว่ามันได้อายุแล้วนะครับอายุอานามมันเยอะแล้วบวกกับไม่ค่อยใส่หล่อเย็นด้วยนะ พอมีปัญหาปุ๊บทั้งระบบต้อง reset ใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยพวกท่อยางน้ำท่อแป๊บน้ำต่างๆพวกเนี้ยนะ เนี่ย ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับพวกทางเดินระบบน้ำแนะนำเลยต้องยกใหม่ทั้งหมดเดี๋ยววันนี้เรามาดูอีซูดูเยอะแล้วเรามาดู Ford กันบ้างตัวเก่า Ford WL รุ่นที่เป็นสายพานราวลิ้นนะรุ่นยังไม่เป็น Common Rail นะครับ ทั้ง Ford Ranger ทั้ง Mazda นะมีปัญหาในจุดที่เขาเรียกว่าอะไรระเบิดเวลาเหมือนกับคลิปของ Revo นะที่เขาใส่ฟองน้ำมาใต้เครื่องอะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นจุดที่ไม่รู้มันจะเหลือไว้ทำอะไรโรงงานเนี่ยพอรถมีอายุปุ๊บมีปัญหาทุกคันเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตบางคันเนี่ยเคยฝาสูบแตกมาแล้วก็มีนะครับอันตรายมากๆในจุดนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ อาการเสียเยอะที่สุดนะที่ในอู่ผมซ่อมก็คือเรื่องน้ำนะครับท่อน้ำผุน้ำรั่วน้ำซึมน้ำรั่วในจุดที่เราหาไม่เจอนะครับทุกรุ่นเลยยกเว้นอยู่รุ่นเดียวก็วีโก้เนี่ยค่อนข้างจะ ระบบน้ำเนี่ยดีกว่าชาวบ้านชาวช่อง ต้องยอมรับตรงนี้เพราะว่าวิศวกรเขาเก่งมากๆนะครับ ที่ตัดระบบน้ำออกได้เยอะมาก มีท่อน้ำทั้งคันเนี่ยไม่เกินประมาณ 3-4 เส้นนะ วีโก้เนี่ยค่อนข้างจะจบ ปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำได้ดีมากๆ ไม่เหมือน D-Max D-Max เนี่ยท่อยางท่อแป๊บเป็น 10 เส้นเลย โคตรเยอะนะครับ ต้องดูแลทางน้ำกันดีๆ มาเดี๋ยววันนี้มาดู Ford Ranger ตัวนี้นี่นะเนี่ย ตัวนี้ นี่เครื่องตัวนี้มีปัญหาเมื่อก่อนผมใช้รุ่นนี้เหมือนกัน เป็นโฟวินนะครับ ก็คือขับไปอยู่ดีๆเนี่ยน้ำรั่วมีแบบไอ้น้ำท่วมขึ้นมาหน้ารถเลยนะครับ เครื่องกำลังร้อนๆต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้มันมีขายทั้งในเมืองไทยและเมืองนอก น่าจะเป็นรุ่นที่ผลิตนอกนะครับ ถ้าเดานะ ผมไม่ค่อยแม่นข้อมูลสักเท่าไหร่ มันจะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณ 1 ชนิด มีอยู่ 2 จุดที่ชอบมีปัญหาเมื่อรถยนต์มีอายุเยอะๆเข้าไปแล้ว ซึ่งไม่เข้าใจว่าโรงงานมันทำไมทำมาอย่างนี้นะครับ แทนที่จะตัดออกหรือว่าดัดแปลงชิ้นส่วนอะไหล่เพื่อให้มันมีความคงทน พอเราใช้ไปนานๆผมเคยเจอไอ้จุดเนี้ยมีปัญหาเสร็จปุ๊บ น้ำรั่วออก แล้วฝาสูบแตกก็มีฝาสูบโก่งอย่างน้อยๆฝาสูบโก่งแน่นอน แต่ว่าคันนี้ดวงดีคือเจ้าของรถจอดทันนะครับ พอเกจความร้อนตีขึ้นเสร็จปุ๊บลูกค้าจอดทันทีเลย เพราะว่าขับรถเนี่ยมองเกจความร้อนอยู่ตลอด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดเนี้ยมันคือตรงไหนนะครับ ส่วนตัวผมเคยเจอมาแล้วหนึ่งรอบ เพราะว่าเคยใช้ฟอร์ดรุ่นนี้นะครับ ไอจุดที่ว่าคือจุดนี้ นี่ลูกค้าไปโมมาแล้วไปเสียกลางทางนี่ตรงนี้ อยู่กับคอน้ำตัวล่าง อดีตมันเคยเป็นตัวนี้ เนี่ย ยางอุดตาน้ำ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการซ่อมเอาแบบ อยู่ถาวรเลย3ชั่วโคตรขายรถก็ยังไม่รั่วเลย ถ้าเราเปลี่ยนแค่ยางเขาเรียกยางขาโต๊ะ หรือไม่ก็ยางอุดตาน้ำเนี่ยวิธีไปซื้อตัวไม่กี่บาทหรอก10-20 บาท ถ้าเราไปซื้อก็ไปบอกเขาว่ายางอุดตาน้ำก็ได้ยางขาโต๊ะก็ได้นี่นะถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะยางตัวเนี้ยใช้ไปปุ๊บพอยางมันโดนความร้อนไปนานๆมันกรอบนะครับ มันจะทะลุตรงหัวมันเนี่ยมันจะผุนะครับโดนความร้อนมากๆยางกับความร้อนนะก็คิดเอานะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าวิธีการซ่อมให้มันอยู่ถาวรเลย ให้มันจบๆเลย ใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อทำยังไงสำหรับรถรุ่นนี้นี่นะ มันจะมีอยู่2จุด มีจุดนี้1เนี่ยอันนี้ถอดกรองอากาศออกนะ กรองอากาศมันจะบังอยู่งี้ มันจะอยู่ท้ายๆคอมแอร์เนี่ย อยู่กับคอน้ำตัวล่างเนี่ยเห็นไหม ผุมาแล้ว หนึ่งไอ้นี้ไม่เกี่ยวนะ ลูกค้าไปโมมา อันนี้เป็นสายลมเนี่ยเขาทำให้ลูกค้ามาฉุกเฉินแก้ไขหน้างานนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ อยู่เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยตัวนี้ตัวที่หนึ่งอยู่ฝั่งท่อไอเสียนี่นะ แล้วก็ตัวที่สองตัวที่สองจะแคบหน่อย ถ่ายเห็นเปล่าวะ นี่ตัวที่สองอยู่นี่ นี่เห็นไหม นี่ ช่วงเหนือไดสตาร์ทขึ้นมาเนี่ย กลมๆนี้นี่นะ เนี่ยตัวนี้ เนี่ย ถ้ามองลงไปมันจะอยู่บริเวณ ไดสตาร์ทนี่อยู่ตรงนี้นี่ตัวที่2ไอตัวเนี้ยตัวแสบนะครับเพราะว่ามันมีอายุการใช้งานแล้วไม่รู้ด้วยเจ้าของรถหลายๆคนไม่รู้ผมเคยเจอรั่วแล้วลูกค้าไม่ได้มองเกจความร้อนขับไปปุ๊บ heat ดับเสร็จสตาร์ทขึ้นน้ำพุ่งสรุปคันนั้นฝาสูบแตกฝาสูบแตกเพราะอะไหล่แค่ตัวละ20 บาทคิดดูมันทำมาทำไมทำไมไม่อุดทำไมไม่แปลงมาซะให้เรียบร้อยตัวเนี้ยมันเป็นท่อที่วนเอาเข้าไปทำแอร์อุ่นทำฮีตเตอร์ในรถเข้าใจอยู่ว่าตัวเมืองนอกมันต้องมีเพราะว่าหิมะตกอากาศมันเย็นแต่ว่ามาเมืองไทยร้อนชิบหายทำไมมันไม่ตัดออกไม่ควรจะทำอย่างนี้แต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วมันจะมีก็รถรุ่นเก่าๆผมจำไม่ได้ว่ามันจะมีรุ่นไหนบ้างก็ไปสังเกตดูเนี่ยนะมันจะเป็นยางอุดด้วนๆแบบเนี้ย เนี่ยนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าวิธีการอุดเอาแบบใช้ยาวๆเลยทำยังไงเดี๋ยวรอช่างหมู modify เครื่องมือแป๊บหนึ่ง
A few minutes later.
ดีนะวิธีการเปลี่ยนก็ทำเองก็ได้ง่ายๆที่บ้าน นี่เขาโมมาแล้ว สายลมอันนี้สายลมบิดโตนกูจำได้หมู นี่เห็นไหมมันจะเป็นตอด้วนๆเลยเอาเครื่องมือพิเศษมาช่างหมูอะไรจากญี่ปุ่นอะไรตัวสำคัญเลยที่เราจะใช้หาได้ง่ายๆตามข้างทาง นี่ ไม้ เอาไม้แห้งๆเนี่ยนะ เหลา ให้มันพอดีใส่รูตรงนี้ ใส่ข้างในนะไม่ใช่ข้างนอกใส่ในรูเนี่ยในรูมันเนี่ยรูเนี้ย เหลาปุ๊บแล้วก็ตีอัดเข้าไปให้มันพอดีนะอย่าให้มันใหญ่เกินเดี๋ยวท่อฉีกนะครับ ไม้แห้งๆตีอัดเข้าไปนี่เดี๋ยวให้ช่างหมูทำให้ดูช่างหมูเหลาไม้ดิเหลาไม้เสร็จปุ๊บตีอัดเข้าไปแล้วก็ตัดให้มันเสมอท่อหลังจากนั้นก็ใส่ยางขาโต๊ะธรรมดาปกติแล้วก็ทากาวนิดนึงแล้วก็ใส่ยางขาโต๊ะเข้าไป แค่นี้รับรองอยู่จนลูกบวชจนขายรถมันยังไม่รั่วเลยนะครับ นี่คือเทคนิคของการอุดตาน้ำนะครับญี่ปุ่นไม่สอนหรอกญี่ปุ่นทำไม่เป็นแต่ว่าช่างไทยเนี่ยทำอย่างนี้กันแทบจะทุกอู่นะครับสำหรับอู่ที่รู้นะอันนี้ก็คือเป็นวิชาที่สืบทอดมาจากอาจารย์อีกทีหนึ่งอาจารย์บอกว่ามึงตีไม้อุดเลยนะลูกค้าจะได้จบปัญหาตรงนี้ไปนะครับสำหรับรถที่มีไอ้พวกยางขาโต๊ะอุดเนี่ยนะใช้สูตรนี้ได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนยางขาโต๊ะบ่อยๆเราตีไม้อุดจบปัญหานะครับ นี่เราไม้เสร็จแล้วขอดูดิช่างหมู เป็นคล้ายๆจุกขวดไวน์นะจุกก๊อกเล็กๆนี่นะให้มันพอดีกับท่อ เนี่ย เห็นไหม เหมือนมันจะอ้วนไปนิดนึงนะช่างหมู อ่ะ อันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนอ่ะ ทากาวนิดนึง นี่ ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆ ซ่อมชั่วคราวใช้ชั่วโคตร เห็นนะแล้วก็ ใส่เข้าไป นี่แล้วก็ตี อัดเข้าไปเห็นไหม ตีให้เสมอท่อแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมจบแล้วเนี่ยแล้วก็เอายางขาโต๊ะมาดิ ยางขาโต๊ะลูกค้าซื้อมาเอง อันนึงไม่น่าถึง20 บาทหรอก นี่นะพอดีเปล่าไม่รู้ มันเขียนไว้15 มิลอะ ได้ไหมช่างหมู พอดีเป๊ะเห็นไหมยางขาโต๊ะมันจะประมาณ กี่มิลวะ15นะ มันเขียนว่า15นี่นะ ไม่เคยจำไซส์เหมือนกันประมาณนี้นะแล้วก็ทากาวอะช่างหมู ทากาวตรงท่อได้เลย นี่ก่อนใส่ทากาวสักนิดนึง ทากาวตรงท่อ ให้มันอยู่นานๆนะครับ ไม่รู้ที่ไหนทาไม่ทาผมทา กลัวมันหลุด เรามีไม้ชั้นหนึ่งแล้วแต่ก็อย่าไว้วางใจมันเพราะว่าไม่รู้ว่าไม้มันอุดเต็มท่อหรือเปล่า เอาเพื่อความสบายใจนี่นะ ใส่เข้าไปอย่างงี้แล้วก็ ขันเหล็กรัด นี่เข็มขัดรัดของเขานะครับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ เข็มขัดรัดอันเก่าอาจจะล้าแล้วอะไรเงี้ยบางทีวิ่งไปมันหลุดนะครับถอยเองบ้างอะไรบ้างใส่เหล็กรัดก็เป็นอันจบแล้วก็ใส่หล่อเย็นตามปกติแค่นั้นเองนะครับ ใส่เหล็กรัดเข้าไป สุภาพสตรีก็ทำได้นะครับ ทำไม่ยาก แค่เหลาไม้ให้มันพอดีรูแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ เปลี่ยนยางอุดตาน้ำยางขาโต๊ะนะ แล้วก็ทากาว แค่นี้เอง นี่ขันให้แน่น ช่างหมูไม่อย่ารีบ เรื่อยๆนี่นะ เป็นที่ถกเถียงกันนะสำหรับคลิปที่แล้วนู่นเรื่องรีโวนะครับ ระเบิดเวลาในรถยนต์รีโวมีฟองน้ำใต้เครื่องฟองน้ำใต้หม้อน้ำผมต้องชี้แจงอย่างนี้แล้วแต่ว่าใครจะถอดหรือไม่ถอดนะครับเพราะว่าที่เห็นก็คือ มันมีความเสียหายเยอะหมดกันเป็นหมื่นก็เพราะไอ้ฟองน้ำที่ไปรองใต้โดยเฉพาะใต้อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ พอปล่อยไว้นานๆปุ๊บผุ ปุ๊บทะลุถ้าทะลุแล้วเรารู้ตัวก็ยังดีไปแต่ว่าส่วนมากมันจะไม่รู้ตัวไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือชาร์ปละลายแล้วแล้วแต่จะพิจารณากันเอานะครับไม่ต้องดราม่าแล้วแต่ทัศนคติของแต่ละคนว่าเอ้ยเขาใส่มาน่ะดีแล้ววิศวกรเขาออกแบบมาดีแล้วเอ้ยมึงช่างบ้านนอกมึงจะมาเก่งกว่าวิศวกรได้ไงอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้ผมถ่ายทอดใน มุมที่ เคยเห็นมานะครับหลายๆคันก็คือมันรั่ว มันผุ คานหน้าก็ผุเช่นกัน วีโก้อย่างรถยนต์วีโก้เนี่ยบางคันคานหน้าขาดก็มีนะครับ แล้วแต่ไม่ต้องมาดราม่านะอันนี้ผมนำเสนอเฉยๆแล้วแต่ว่าใครจะเอาออกหรือไม่เอาออกนะครับไม่ต้องมาด่าผมนะ นี่ตัวนี้ อันนี้แดงแป๊ดเลยช่างหมู ใช่ไหมเนี่ย ขนาดเดียวกันนะเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นหรอกอยู่ข้างในตรงนี้ ก็ถอดออกมาแล้วก็เอาไม้ตีอุด แล้วก็เปลี่ยนยางขาโต๊ะแค่นั้น แล้วก็เติมน้ำสตาร์ท run เครื่อง พอเครื่องร้อนก็ออกไปลองวิ่ง เปลี่ยนหล่อเย็นหรือไม่ใส่หล่อเย็นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใส่หล่อเย็นจะดีกว่า แค่นี้ง่ายๆนะจบปัญหาเลยใช้ไปเลยทีนี้ไม่มีรั่วนะรั่วยากมากๆ เพราะว่าเราเอาไม้อุดไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ฟอร์ดตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสายพานราวลิ้นเขาไม่มีไฟโชว์เหมือนโตโยต้า100,000 โลนะในรอบ 100,000 โลต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนมีปัญหาอีกนะครับ แนะนำก็คือถ้าท่านไหนที่ใช้ฟอร์ดตัวนี้อยู่ทุกๆแสนกิโลเปลี่ยนสายพาน timing นะสายพาน timing ของแท้ก็มีของทดแทนก็มียี่ห้อข้างนอกนะครับ เยอะแยะถ้าอยากได้ทนทานอยากได้ความสบายใจก็ใช้ของแท้ หรือว่าถ้างบประมาณไม่ถึง เราจะใช้ของเทียมแต่ว่าเปลี่ยนไวหน่อยสัก 80,000 โลอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอย่างอื่นฟอร์ดรุ่นนี้ทนนะโคตรทน โดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ยทนมากๆ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนช่วงล่างหรอกฟอร์ดรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ช่วงล่างค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา เครื่องยนต์ก็มีจุกจิกบ้างเล็กน้อยก็ไอยางตาน้ำ2ตัวแล้วก็สายพาน timing แค่นั้นเองนะครับน้ำมันเครื่องก็ถ่ายตามระยะแล้วก็หล่อเย็นเปลี่ยนถ่ายตามระยะเวลาของเขาค่อนข้างจะทนนะแต่ว่าเรื่องน้ำมันเนี่ยไม่ค่อยประหยัดสักเท่าไหร่นะสำหรับตระกูลฟอร์ดไม่เคยทำรถประหยัดน้ำมันมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพละกำลังเนี่ยเขาเยอะมากๆสำหรับพวก Ford Ranger หรือว่าพวก Mazda BT 50 อะไรอย่างงี้นะถ้าเรื่องกำลังเนี่ยหายห่วงนะครับ โอเค กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ